ไปกินข้าวไป
อืม อ๋อนั่นไม่ใช่ เอ้ยเขาส่องผมอยู่ป่ะเนี่ยเอ้ย เอ้ย บ้าน่ะ เอ้ย เฮ้ยบ้าน่ะ บ้าจริง
เฮ้ยแปลกกอได้สวยมานี่ก่อนผมจะพา แนะนำน้องให้รู้จักน้องแบบน่ารักมาก
อ๋อ
อ๋อเมทันอควาเรียม
ครับ
วันนี้แฟนหนู
นี่เหรอ
ทำไมคุณแบบไม่หล่อ
ดี
สวยไหม สวยอันเนี้ยเขาเป็น ถ้าให้เปรียบตักก็เหมือน อาฟงอาฟาน
อ๋อรอประเทศเปิดไฟผมจะไป
สวัสดี
อาฟงอาฟานสวัสดีครับ
ลุงเหรอ
วะ
ใช่ไม่
อ้าว
ไม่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 ต้องเรียกลุงก็ได้ครับ
จะบอกว่าคุณ
เรียกพี่ก็พอ
จะบอกว่าคุณน่ารักดีครับไม่มีอะไร
พี่อะไรคะ
ชื่อแปะกอครับคุณคุณชื่ออะไรเหรอ ใช่ครับ
ครับผม
ชื่อก้าวกอค่ะ
ฮะ
ครับผม
ครับอะไรนะ
ผม
ชื่อสวย
สวยสวยอ๋อครับสวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
คือผม
พี่ชายพี่ชาย
ครับ
หนูมีอะไรคุยด้วยออกมา
ได้ครับได้ครับได้ครับผมเองผมเองไม่ต้องเลยผมเอง
แล้วคุณมาจากไหนเหรอคุณสวยสวย
อะคะ มาจาก มาจากมาจากไหนคืออะไรอะ
อ่ะเหมือนเคเคจะแบบว่า พูดว่าคุณเหมือนคุณมาจากที่ไหนสักอย่าง
อ๋อนั่นแหละค่ะมาจากที่นั่นแหละ
โอเคครับ รู้จักเคเคเหรอ
เป็นพี่น้องกันค่ะ
ชอบ
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
อืม
คุณจะบอกว่าไม่เห็นตัวผมเหรอ
น้องสาวแบบหลายปีแล้ว
อ๋อรู้จักกันนานแล้วนะ
ใช่ค่ะตอนแรกว่าจะลาออกจากการเป็นน้องสาวลาออกยังไงก็ลาออกไม่ได้สักที
เอาก็น้องสาวมันก็ตัดกันกันไม่ขาดอะนะน้องสาวกับพี่ชายนะ
แต่ก็จริงแต่ก่อนผมเป็นเด็กแบบคือแบบไม่ถูกกันนะ สมัยก่อน
ไม่ถูกกัน
เออแบบตีกันตลอด ตีกันบ่อยมาก
ก็เรื่องปกติไหมแบบว่าตอนเด็กๆพี่น้องก็ติดต่อยตีกัน อาจจะเป็นเรื่องปกติ
ไม่แต่ตีของพวกผมก็แบบเข้าคุกทีตีทีนึงเข้าคุกทีนึง
โอ้โห ครอบครัวมึงนักเลงเหมือนกันนะเนี่ยเค
ใช่นะ
ครอบครัวมึงอะ
โอ้โหบอกเลยคนเนี้ยมือมีด
สวัสดีครับพี่
จริงเหรอ
แทงแทงแต่เพื่อนตัวเอง
มือมีด
มือมีด
พูดไปอย่าพูดไป
สวยๆร้อยศพ
ไม่ได้ซ้อมนานแล้วอย่าพูดไป
ผู้ถือ dagger ที่เก่งกาจที่สุดตอนนั้น
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเปิดแล้ว
ทอด
ไอพี่เอ็กโอ้
ทอด
บอสกู
นี่นี่คือตีกันจริงๆเหรอ
มาได้
ไม่ไม่ไม่
สองแก๊งนี้ตีกันเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
กำลังมีเรื่องกันอยู่
มีเรื่องอะไรกัน
ไอพี่เอ็กลำยับลำยับ
ลำเหี้ยไม่ได้กดลำเลยร้อง
ก็มันเป็นเรื่อง
ผมก็มาเวลานี้ประจำ
ก็ค่อนข้างซับซ้อนกันนะผมไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้ว่าจุดไหน
รวมเปิดวัด
ไม่ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่
ผมไม่เป็นเด็ก
โรงเรียน
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ยังพอคุยกันได้ใช่ปะ
คุยกันไม่ได้ครับตอนนี้
เมื่อกี้ยังเห็นมาดิ
ก็จะเป็นเคเคเท่านั้นแหละ
อะไรนะคะ
ก็ก็แค่กับเคเคอะ
Goodbye
ใครวะ
เขาบอก goodbye
ใครรู้จักกันเหรอเนี่ยใช่ครับไปดับแล้ว
แล้วเราต้องออกเองไหมคะ
อ๋อไม่ต้องครับหรือว่าจะจะออกเองก็ได้แล้วแต่เลย
อ๋องั้นยืนรอให้เขาเตะ
จะพูดอย่างนั้นก็ใช่ยืนรอก็เตะ
ไปกินข้าวไป
อืมอ๋อนั่นไม่ใช่เอ้ยเขาส่องผมอยู่ป่ะเนี่ยเอ้ยเอ้ยบ้านะเอ้ยเฮ้ยบ้านะบ้าจริงเฮ้ยบ้าจริงอะไรใจเราจะตรงกันขนาดนี้อะไรเนี่ยครับนะว่าไงครับ
ส่งอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าผมส่องไปตรงข้ามแล้วเขาก็ส่องกลับมานะ
อืม
อืม
แต่ก็ชอบเหรอ
พี่ชายมีน้ำ
ไม่รู้ว่ามันผมไม่รู้มันคือความบังเอิญหรือผมลิขิตอะนะ
ผมว่ามันคือผมลิขิต
พี่ชายครับ
มัน
มันคือผมลิขิตอ่ะน้องว่าไงขัดจังหวะน้อง
เออน้องไม่เห็นเหรอเนี่ย
พี่ชายพี่ชาย
ว่าไงน้อง
ผมจะตายแล้วมีน้ำเอ้ยมีน้ำ
ไม่รู้เอ้ยอะไรเนี่ยไอ้คาริน
น้องลองอาหารเลย
ห่างแค่
เฮ้ยมึงเห็นกี่ปะเอาแม่งดิ
เออ
ไม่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 ไอ้เคเคแนะนำ
อย่าไปเอามัน
ไอ้คารินห่างแค่เพียงสองเก้าถนน
ล็อกล็อกคอมันมาคุยดิ
ไปดีกว่าผมมาแล้วครับเอ้ย
ซี พี พี่ ซี พี
ซี พี ซี พี
ซี พี
ไม่โทรศัพท์มันค้างโทรศัพท์มันค้าง
มันไม่มีใครแล้วคน
ใช่
ครับไม่หายไม่หายมันต้องตอมอถ้ากล้องมัน
ไม่กลัวอามาน้อง
ไม่นะ
กล้องมันบั๊กก็ต้องตอมอครับ
ฮะอะไรเหรอครับ
อ๋ออ๋อกล้องบั๊กกล้องกล้องบั๊กต้องกด อี เอส ซี อี เอส ซี ลองกดหน่อย
ไม่ครับก็เข้าเข้าเข้า Twitter ครับแล้วก็กดถ่ายรูปแล้วก็กด cancel ครับ
สวัสดีครับอัพอัพแปสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชียร์กองค้างเนี่ยไอสัตว์
ได้ไหม
แปะแปะผมเชียร์คนนี้แปะผมเชียร์คนนี้เลยแปะ จัดหน่อยแปะคนนี้เลยผมเชียร์
ได้แล้วอ่ะ
ถ้าไม่
ได้ไหมครับได้ใช่ไหม
ได้แล้วค่ะเกือบตม
โอเคครับ
แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
ต้องเป็นรูปพี่สอง
เคเคโดนอะ
คุณผู้หญิงครับ
คะ
คุณชื่ออะไรอ่ะ
สวยๆค่ะ
คุณเหมาะกับผู้ชายคนนี้มากเลยอะครับเนี่ยที่ใส่ผ้าปิดปากสี
เฮ้ย
ไม่ก็ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นเขาเขาน่ารักเกินไป
แปะใจเย็นแปะต้องใจเย็นมากกว่านี้นะ
แปะ
แปะ
เขาชื่อแปะกอครับ คนเนี้ย
แปะอ๋อแปะกอเสือเรียกแปดกอเฉยเลย
แปะกอถูก
แปะกอ
ใช่ครับแปะกอถูกแล้ว
แปะกอที่ไม่ใช่แปด
ฮะ
แปะแปะกอไม่ใช่แปะกอที่สวยๆใจเย็น
อ๋อ
แปะกออ่ะเหมือนแปะเหมือนเอาอะไรมาแปะไว้อะ
แปะตู้เย็น
ชอบอะไรเหรอคะ
แปะ
แปะแปะ
เนี่ยเนี่ยผ้าที่นา
แปะหัวใจหรือเปล่า
จะแปะหัวใจก็ได้นะครับ
ชอบอะไรเหรอคะ
อ๋อมันมันไม่มีใครใช้ครับก็เลยใช้อะไรนี้
เหรอคะ
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วถ้าใบหน้าของผมเนี่ยถ้าถ้าเห็นเนี่ยมันอาจจะรุนแรงเกินไปนะครับ
ขอดูได้ไหมคะ
จะดีเหรอครับ
ดี
อย่าอย่าบอกเราว่าอาแปะฟันหล่ออ่ะ
รุนแรงตรงไหนอ่ะ
เออสาวๆมักจะบอกว่าผมหล่อเกินไปครับ
อ๋อ
ผมก็เลยปิดไว้ดีกว่า
ขอบทำไมแล้วทำไม
แต่ก็
หึ
คือถ้าผมเป็นอะไรไปอ่ะ
ว่าไง
อย่างน้อยอ่ะฝากน้องสาวคนนี้ไว้ด้วยนะ
ได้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 
แปะบอกว่าจะดูแลอย่างดีเลยคนเนี้ย
น้องสาวผมเพิ่งเข้ามาวันนี้เองอ่ะ คือถ้าผมเป็นอะไรไปอ่ะแปะ
โอเคไม่ต้องห่วงเคเดี๋ยว
แล้วคุณ
พี่ดูแลให้
คุณแสนสวยครับ
สวยสวยหรือเปล่า
สวย
เออสวยๆคุณมีอาหารกินยังอ่ะ
เฮ้ยไม่มีไม่มี
เนี่ย
หนูหนูเลขอะไร
คุณขอแปะเลย
เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้หนูเลขอะไรเดี๋ยวพี่โอนตังค์
คุณขอแปะเลย
เลขหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยพี่เข้าแอปธนาคารไม่ได้
อ้าวเดี๋ยวนะคุณสวยๆเพิ่งมาวันนี้เหรอครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับแปะ
อ๋อครับ
แต่ผมโอนตังค์ไม่ได้อ่ะ มันเข้าแอปไม่ได้อ่ะ เข้าแอปแล้วมันหน้าขาวอ่ะ เห็นไหม
อ้าวเหรอ
อ๋อโอ้ยมันค้างของป้ามันต้องตอมเข้าใหม่ได้
ไม่เห็นจะหน้าขาวเลย
สามหมื่นหกหมื่นเจ็ดยังอยู่เหมือนเดิม
ไม่เนี่ยมันขาวอ่ะทำไมของผมมันขาวอ่ะ
ป้าต้องตอมเข้าใหม่
ฮะใช่หนูเลขอะไร
เลขหนึ่งหนึ่ง
ผมว่าหนูเอากล่องเข้าน้อยแป๊บนึงแต่ก็
หึ
ผมพาวด้วยนะครับ โอ้โห พี่ตุกตุ๋ยคืออ่ะ
เนี่ยเอาน้ำไปด้วยเอาน้ำไปด้วย
กูยอ มเอาเลยอ่ะ
คุณสวยๆเลขอะไรครับ
เลขหนึ่งหนึ่งค่ะ
หนุ่ยเขาจะฆ่าหนูว่าป๊าป้า
กูไม่ได้แทงมึงกูจะแทงคนนี้
เฮ้ยพี่ลูกสาวผมโอ้
ใช้ไข่มุกเหรอ
ใช่ครับ ถ้าหิวน้ำก็กินชานมไข่มุก
มาให้แทงหน่อยดี
อันนี้
แอลนั่นแทงหัวดี
อะไรนะ
ดูเขาน่ากลัวมากเลยเขาถึง
ขอแทงหน่อย
บิ๊กเซตต้องไปกินที่โรงอาหาร
ทีเดียวเอง
ที่กินที่ฟู้ด
แล้วขนมปังอะ
ขอขอขอ
ขนมปังกินได้เลยแต่ว่ามันจะไม่ค่อยอิ่ม
ทีเดียวเอง
ผมแบง
แล้วชาไข่มุกล่ะ
ชาไข่มุก กินได้เลยครับที่ไหนก็ได้
มีอย่างเดียวที่ต้องไปกินที่ไหนนะคะ
อ่าใช่ครับ
ไม่ถูกอะ
เซตเดี๋ยวผมพาไปไหมลองไปดูไหม
แต่ตอนนี้เหรอแต่ยังไม่ได้กินนะ
อ๋อครับ มันจะอยู่ตรงใกล้ๆอู่อะครับ
ใกล้
เลขเลขหนึ่งสี่หนึ่งเลขหนึ่งสี่หนึ่ง
พาเขาไปดิ
คือฟู้ดเขายังไม่หิว
อ๋อ
ยังไม่หิวค่ะ
ก็ต้องไม่ไม่ไม่ไปซื้อไว้ก่อนนะซื้อไว้ในตัวเดี๋ยวมันก็จะ
ใส่หม้อ
มันกินที่อื่นไม่ได้นะ
มีแล้วค่ะมีใน
มีอะไรอ่ะ
แล้ว
มีแซลมอนเหรอครับ
จริงๆแล้วมันจะมีแซลมอนด้วยครับแซลมอนกินที่ไหนก็ได้
ใช่
แต่ว่าผมไม่มีผมไม่มีติดไปเลย
สวัสดีครับ
หนูบอกหวัดดี
หนึ่งบาทฟรีหนึ่งหมื่นบาทฟรีอีสปอร์ตสบายใจ
ปิ้ง เอาคืนมาหมื่นนึง
อะไร
เอาคืนมาเลยหมื่นนึงอ่ะ
ได้หมื่นหนึ่งตอนไหนอ่ะ
เลขสาม
ไม่รู้เรื่องเลยฮะอะไรอ่ะสัญญาไม่ดี
ไม่มีใจ
สัญญาไม่ดี
แปะค่อยเข้าเลย
เข้าไปด้วยแล้ว
อ๋อ
ดีๆนะ เองดูมุมมองที่หนึ่ง
โอ้ยไม่หรอกเขาน่ารักเกินไปสำหรับผมคาริน
เพื่อนเท่น่ารัก
เขายังเด็กอยู่นะ
หึ
เขายังเด็กอยู่เลย
ไม่เด็กแล้วนะ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเก้าค่ะ
อ๋อโอเค
เด็กเปล่า
ก็ไม่เด็กแล้วครับ
น่ารักเหรอเพื่อน
อืมสิบเก้านี่ใบกำลังเรียนรู้เลยนะ
เขาเรียกว่าโชว์หา
ไปกำลังหัดเลยแปะ
พี่ละลิศพี่ละลิศพี่ละลิศ
หัดอะไรอ่ะ
อ๋อหัดกำลังเจริญเติบโตไงครับ
หัดแบบว่าหัดใช้ชีวิต แต่ว่าเป็นเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ชีวิตนี่ใช้มาเยอะแล้วนะ
สี่เจ็ดสาม
ใช้มาเยอะเลยเหรอ
ใช้มาเยอะแล้ว
โอ้โห
นี่เน่เพื่อน
น้องกูทำแบบนี้เพื่อนเดี๋ยวน้องกูทำ
โดนแทงก็บ่อยแล้ว
โดนอะไรแทงอ่ะ
โดนมีดค่ะ
อ๋อ
เพื่อนชั่ว
อะไรวะ
ไม่เห็นจะมีรอยเลยอะครับ ไม่มีแผลเป็นเลยอะ
อ้าว
อยู่ที่ท้อง
อันนี้น้องกู
อยู่ที่ท้องเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แน่แต่อยากดูหรือเปล่า
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อโหไม่เป็นไร
พี่ลาลีจะทำอะไรต่อคะ เอ้า
อลิส
โดนล็อกคอ
อลิส
คารินอย่าไปทำอย่างนั้นคาริน
อลิส
ล็อกคอ
อลิสเอ้าเนี่ย
พี่ละลิศมือ
แต่ก็ทำอะไรพี่สาวหนู
เราว่าไปหาแก๊งดีกว่าเราจะโดนบ่น
เออ เปล่าครับเปล่าเปล่าไม่ได้ทำอะไรครับ
แล้วตีกันตอนไหนคะ
อ่าน่าจะต้องหาก่อนครับ เห็นวันนี้แก๊งบอกว่ายังหาไม่เจอเลย
เดี๋ยวนะลิน นี่หนูมีสักด้วยเหรอ
ผมขอตัวนะคุณสวยๆเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ได้ค่ะ ไปไหนอะ
ไปไปไปหาแก๊งครับตรงข้ามน่าจะคุย
ตรงนู้นเหรอคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับเสียงเขาน่ารักเหมือนกันนะ
มันตรงแมปอะพี่มัน
คุณสวยๆมีข้าวกินไหมเดี๋ยวผมเอาให้ไหม
คะ ข้าวอ่ะมันต้องไปกินตรงนู้นอ่ะ
แล้วได้ไปกินหรือยัง
ยังเลย
ไปไหม
ไปตอนนี้เหรอ
อืม
งั้นไปแล้วมาส่งตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับไปดิเดี๋ยวพาไปดู
โอเคค่ะ
โอเคครับ
เหี้ยแม่งพอพอผมมาแบบมาใช้เป็นเพราะผมหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่าตอนตั้งแต่พี่เขตที่แล้วมันก็ไม่ค่อยมีคนใช้ถูกปะเออแล้วพอกูมาใช้เขตเนี้ยไอสัตว์คนแม่งใช้เยอะชิบหาย เห็นเต็มเลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้แหละครับ
ไม่กินเหรอคะ
อ๋อผมเพิ่งเพิ่งมากินเมื่อกี้ครับ
อ้าวเหรอ
อืมใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวใครบิน
เวลาซื้อต้องซื้อกับเชฟเหรอ
มึงทำมึงทำมึงทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับ
มึงทำอะไรต่อ
แล้วถ้า
เชฟจะใส่เสื้อเชฟ
เมื่อกี้ฝากฝากไว้ที่
ถ้าไม่มีเชฟมันจะมีที่ขายตรงนี้ครับ
ครับ
เนี่ยมันจะมันจะมีที่ขายตรงนี้
เดี๋ยวดูทำรูปดิไปทำรูปดีกว่า
เขายังอยู่ปะ
เราสามารถซื้อได้เลย
เออ น่าจะบินแล้วพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผม
ออกให้ดูไหม
ไม่เป็นไรครับเชฟ
แล้วมีอันไหนที่
ไม่ออกได้ออกได้ดูได้
คุณเอ่อเชฟผมซื้อแซลมอนหน่อยครับห้าอัน
มันห้าที่นะครับหกพันครับผมเลขหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
โอ้จานเท่าไหร่
ไฟเลยอ่ะพรุ่งนี้ได้ไหม แบบ
จานละหนึ่งพัน
แบบชนะมาเนี่ยจะแบบนอนนั่ง ยืนชงยืนชิวเฮียนั่งแบบไปนั่งริมลงริมเล
ต้องถามดีกว่าปะ
เพื่อนไปริมเลกูป่ะ
เลขอะไรอ่ะ
ไปริมเลพวกกู
เลขสามสิบสองค่ะ
รัวกูด้วย
มันจะเป็นอย่างนี้ กินข้างนอกได้
และอันนี้น้ำอันนี้คือน้ำขึ้นด้วยไหมคะ
ใช่ครับทั้งคู่เลย
อ๋อ เฮ้อิ่มแล้ว
ไปผับ
โอเคไปกันเถอะ
นั่งริมเลอ่ะกับเจทู
เออกูลืมตรงรถกูด้วย
มีใครไปบ้างอ่ะ
ผมมากับเจทูสองคนนะ
มึงไปผับกันสองคนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมมานั่งริมเลนะครับ
อ๋อ
ชิวชิวเฮ้ยคารินกูฝากไว้หน่อยซื้อนี่หน่อยค่าเช็ดรถเพื่อน
กูมีเพื่อนกูมีเป็นสิบเพื่อนเลยกูจบ
มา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 
หนึ่งของแปดเออยกแก๊งสี่เจ็ดแปดไม่ล้มยืนครบสิบห้า เจ็ดจัดจัด